ช่วยผ่อน 3,000 ทุกคันในร้าน Eddy Smart Car นะครับ มีโปรช่วยผ่อนให้ท่านทุกคัน 3,000 บาท ยาวๆไปเลย 6 เดือนนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น Revo คันนี้สมมุติธนาคารเคาะค่างวด พันใช่ไหมครับเอดี้ให้ผ่อนแค่ 3,000 คือเราช่วยท่าน 3,000 เท่ากับท่านผ่อนคันนี้ 3,000 ยาวๆไปเลย 6 เดือน อย่างซิตี้คันนี้สมมติธนาคารเคาะค่างวดมา 5,000 ใช่ไหมครับ ท่านก็ผ่อนแค่ 2,000 ยาวๆไปเลย 6 เดือน แค่นั้นไม่พอนะฮะเศรษฐกิจแบบนี้ลูกค้าบอกโอ้ยน้ำมันขึ้นน้ำมันแพงเอาน้ำมันเต็มถังไปเลย 5 เดือน แล้วจัดไฟแนนซ์ที่เนี่ยโคตรง่ายเลยนะ จองมาเถอะจองแค่ 500 นะ รับโปรช่วยผ่อน 3,000 ยาวนานนะครับ 6 เดือนนะครับ ย้ำนะครับ ทุกคันเลยแต่ด้านหลังแล้วดูด้านหน้ากันด้วย คันเฮดี้ช่วยผ่อน 3,000 บาท 6 เดือน ไม่ว่าค่างวดจะออกมาเท่าไหร่นะครับ เอาไปเลยนะครับ เดือนละ 3,000 นะครับเฮดี้ช่วยยาวๆไป 6 เดือนนะครับ ย้ำนะครับ ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์โคตรง่ายเลยกับ Eddy Smart ไปนะครับ ชื่อนี้ที่คุณไว้ใจ